นี่พี่ พระที่ยืมไปอย่าลืมเอามาคืนล่ะ
ว่าแต่ว่าองค์เนี้ยศักดิ์สิทธิ์แน่นะ
ยิ่งกว่าศักดิ์สิทธิ์อีกพี่ เรียกได้ว่าปาฏิหาริย์ก็ว่าได้ เนี่ยวันปลุกเสกนะผมอยู่ในงานด้วย เชื่อไหมพี่พราหมณ์ทำพิธีนะตอนแรกนะอุ้มพระอยู่ริมทะเลสาบพอไร่คาถาเท่านั้นเองอะผมตกใจมากเลยหันไปดู หันกลับมาอีกทีพราหมณ์ไปอยู่กลางทะเลสาบนู่น
แกหายตัวไปเหรอครับพี่น้องครับ
แกนั่งสปีดโบ๊ทไป
แล้วไหนปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์อยู่ไหน
จริงๆนะตั้งแต่ได้พระองค์นี้มานี่ถูกหวยสองงวดซ้อนเลยปาฏิหาริย์ไหมล่ะ
กูไม่อยากได้ปาฏิหาริย์แบบนี้กูอยากได้แบบที่ไล่สุกี้น้ำได้
ถ้างั้นผิดองค์ละ งั้นเอาองค์นี้บูชาช่วยตัวเองแล้วกันนะ
นี่นิมนต์ไปเก็บเลยเอาองค์ใหม่ออกมา
นี่แกสองคนแน่ใจนะเว้ยไม่ใช่ว่ากลัวซะจนเสียสติเห็นภาพหลอนไปเอง
โอ้โหนี่พี่น้องครับผมสองไอ้วอกสี่รวมกันเป็นหกตาครับพี่น้อง ฉะนั้นเราไม่มีทางเป็นไปได้ที่ผมจะเห็นภาพหลอนครับพี่น้องครับ นอกจากว่าลุงอะมาหลอนพวกผมสองคนเนี่ยครับพี่น้องครับ
เฮ้ย
พอใจว่าเราพาคุณแพทไปส่งที่บ้านดีไหมพี่ต่อ เนาะ
นะครับคุณแพท
พี่กอล์ฟฝากดูแลบ้านด้วยนะ
ได้ค่ะ
มึงจะจ้องทำไมกูนักหนาเนี่ยกู จ้องเป็นลิงหาเหาเลยนะมึง ไอ้วอก เหลือสองคนแล้วเอาไงดีครับพี่น้องครับ
ก็กลับบ้านนี่จะอยู่ให้สุกี้น้ำตามมาหลอกไงเรา พี่อุ๊ด คืนนี้พี่อยู่เป็นเพื่อนผมหน่อยนะผมนอนอยู่ห้องคนเดียวผมกลัว
โอ้ยมึงก็พูดไม่คิดมึงกลัวผีแต่กูกลัวเมียนะครับพี่น้องครับ คืนกูนอนกับมึงไม่เข้าบ้านคืนเนี่ยมีหวังกูมีอะไรน่ากลัวกว่าเมียกูเยอะไอ้วอก
ไปก็ได้ตัวใครตัวมันแต่ไม่ได้เลือกเลยเว้ย ใครจะนอนเพื่อนกูวะเนี่ย บอกอะไร
กูติดรถไปด้วยนะครับพี่น้องครับ
ไม่นอนนะกูให้กูไปส่งอีก ขึ้นมาเลย ขอความจำครับ ชีวิตกู นี่พี่โอ๊ตใส่หมวกกันน็อกด้วยเดี๋ยวอันตราย ปีนี้แกแก่ไปเยอะนะมึงแกเหี่ยวเหี่ยวเนี่ย ก่อนดิดิ เดี๋ยวมาประจบก่อน
เอ่อ เช็คบิลด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ มื้อนี้เดี๋ยวมินเลี้ยงเอง
เอางั้นเดี๋ยวเป็นว่าเดี๋ยวผมเลี้ยงหนังคุณมินแล้วกันนะครับ
โอเคค่ะ ไม่ต้องนะจบ
นั่นมันแก้วเต้ยนะคะ
ขอโทษครับ ลืมไปครับ
สั่งเพิ่มไหมคะ
<laughs> เจมินจ๊ะ ใจคอไม่คิดจะแนะนำกันบ้างเลยหรือ
ใช่ครับ พี่หมอนอยากรู้จัก แฟนใหม่ของเจ๊ด้วย
โอเค โอเค แนะนำกันเลยละกันนะ นี่ คุณรองเขาเป็นวิศวกร ส่วนนี้พี่หมอนค่ะ เป็นผู้บริหารหนังสือ บี เค แอล
ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าวันไหนเบื่อเจมินเนี่ยน้องหมอนรออยู่นะคะ
แต่อย่านานนะครับ อายุแกเยอะแล้วกลัวแกรอไม่ไหว
เราไปกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวพี่หมอนก็จะกินเอา
เชิญครับเชิญครับ
ไปกันนะ
เล่น น่ารักค่ะน่ารักค่ะ
ขอออกไปโทรศัพท์แป๊บนึงนะครับ
ค่ะ
ยอมไอ้ ไอ้นี่มันเป็นอะไรของมันวะวันนี้ผุดลุกผุดนั่งตั้งแต่มาแล้วนั่งอยู่แป๊บเดียวหรือว่าตูดมันลิสิดวงแตก
ขอโทษนะครับ ขอคุยธุระกับเจ๊แป๊บนึง
อะไรอ่ะ
หมา เลิกประชดป้าแบบนี้ได้ไหมอะ
ใครประชดอะไร เราเลิกกันแล้ว ใครจะทำอะไรก็เป็นสิทธิ์ของคนนั้นก็ถูกต้องแล้วนี่
มาจะเอาอย่างนี้ใช่ไหม
จะเอายังไง ใครจะเอายังไงกันแน่ เราเลิกกันแล้วนะพี่ยม พี่ยมนั่นแหละ จะเอายังไงกับเจ๊
มาจะไปคบกับเขาเนี่ยมันไม่เร็วไปหน่อยนะ
เจ๊ว่ามันช้าไปด้วยซ้ำ ไม่ต้องห่วง ห่วงตัวเองดีกว่าไหม เอาเวลา ไปทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นดีกว่าไหม
อยากขอบใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องขอบใจที่ทำให้รู้ว่าไม่ต้องรอ เจ็บยังไงต้องทนรักไว้ ให้เราจบแค่นี้พอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี คนเราต่อให้รักเพียงใด จะรักแทบเป็นแทบตายก็คงไม่สำคัญ ปลายทางเราต้องแยกจากกัน ไม่เหมือนอย่างฝัน
แน่ไอ้ยง มันไส้เหลือเกินมันไส้เหลือเกินแหมเจ้าชุบประตู มันไส้ ไอ้ยง เป็นไรอ่ะ พี่ตีหัวแล้วเจ็บเหรอวะเฮ้ยขอโทษขอโทษ
เธอที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องขอบใจที่ทำให้รู้ว่าไม่
เป็นไรใครทำอะไรยงยังบอกพี่
เมื่อไม่เหลือคนที่รอ
ไม่ได้เจ็บด้วยสีดวงใช่ไหม
ฉันก็ไม่ควรเฝ้ารอ จากวันนี้ฉันก็จะขอ ให้โชคดี
พี่ตา เมื่อกี้ผมเจอลุงลุงเขามาหลอกผมอ่ะ
ลุงเลิงที่ไหนก็จะมาหลอกแกบ้าเปล่าไม่มีหรอก ผีเผลอเลย
ช่วยใช้สติหน่อยได้ไหมลืมตาแล้วก็มองดูสิเนี่ยมีแต่คนกันเองทั้งนั้นน่ะ
เออ
อืม โอ้ย
พี่อู๋ดิ
เออกูมึงเห็นเป็นจัสตินหรือไงเรา
พี่อู๋นะ พี่ต่อ
ได้
พี่ทิพย์ น้องพอใจ
ถูก
พี่ก๊อฟ พี่ไหล ลุง
ถูก
น้องเขา
ถูก
กันเองเท่านั้นนะ
นี่ไง
ลุง อีบัวโดนแล้วอีบัวโดนแล้ว
พอก่อนดีกว่าไหมคะเดี๋ยวว่าเขาจะช็อกตายไปซะก่อนนะคะ
พอก็ดี ไม่ไหวเหนื่อย ปั้นหน้าเป็นผีนี่แย่จริงๆ
หมายความว่าอย่างไร
อ้าว ไอ้นี่ยังไม่รู้ตัวอีกครับพี่น้องครับก็หมายความว่ามึงโดนหลอกไงตาย มึงตั้งสตินะครับพี่น้องครับตั้งสติหายใจลึกๆหายใจลึกๆแล้วมองดูใหม่คนหรือผีครับพี่น้องครับ
อีพี่เตี้ยเก่งเหลือเกิน เมื่อกี้ที่ตอนที่ตัวเองฟื้นขึ้นมาก็ช็อกแบบนี้เหมือนกันแหละเว้ย
เห็นไปพอดีอยู่มุมเลย
หมายความว่า ลุงไม่ได้หัวใจวายตายเหรอ
ไม่เป็นไรยังแข็งแรงดีอยู่ ไปปี๊บก็ยังดังด้วย
นี่นี่สำคัญตรงนี้
พี่ต่อ
อะไร อะไร
คิดแผนแกล้งผมเหรอ
โอ้โหนี่อย่ามาโยนช่วยๆแบบนี้ดิวะ แผนนี้ฉันไม่ได้คิดนะเว้ย
แผนชั่วๆแบบนี้ถ้าพี่ไม่คิดแล้วใครคิด
เกาเอง
จริงดิ
ตัวจัดฉากเลยล่ะค่ะเนี่ย อย่าลืมสิสองคนเนี้ยเขาพี่น้องกันเจ้าเล่ห์เนี่ยถอดพี่มาเด้
ใช่ พอใจนี้แหละเป็นคนที่ไปขอร้องให้คุณลุงมาช่วยหลอกผีพี่วอกกับพี่อู๊ดอ่ะ
เกิดพี่ชอบหัวใจวายตายมาทำไง
เงียบ ไม่ต้องพูดเลยนะพี่วอกตัวเองไม่ใช่หรอที่เป็นคนเริ่มแผนการชั่วร้ายอ่ะทำเป็นหลอกจะขึ้นไปเป็นครูสอนแอโรบิกอย่าคิดว่าอื่นเขาไม่รู้นะว่าทำไปเพื่ออะไร
รักสุขภาพ
บ้ากามชัดๆแต่ละท่าที่ให้เขาทำอะไรบ้างนะหกกบกระโดดตบแต่ละท่านี่สนองตัณหาตัวเองทั้งนั้นน่ะ
ใช่
พี่เนี่ยเตือนตลอด บอกทุกครั้ง
โอ้ยแกนำโดดตบชุย
โอ้ยไอ้บ้าไอ้โดนขวัญเหลี่ยม
อะไร
แผลเก่า
เอาอย่างนี้ดีกว่าว่าคราวหน้าคราวหลังเนี่ยว่ากับพี่อุ๊ดก็อย่าทำอย่างนี้อีกนะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณลุงเนี่ยเป็นอะไรขึ้นมาแล้วว่ากับพี่อุ๊ดจะทำยังไงอะคะ
อืม
ใช่ คราวนี้เนี่ยอากงมึงได้มีเพื่อนมาล่างมึงไปอยู่ด้วยแน่เลย
ขอโทษครับคุณลุงครับ ขอโทษครับคุณน้องครับ
ขอโทษด้วยคนครับพี่น้องลุงครับ โทษครับ หลังจะไม่ทำเลยครับ
ยังไงพวกผมก็ต้องขอบคุณคุณลุงนะครับที่ให้ความร่วมมือด้วยครับ จะได้ดัดสันดานสองคนนี้เขา
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณคุณลุงมากครับที่ร่วมมือกับพวกเขาหลอกผมยันเยี่ยวกับแตกครับ
เอ่อคุณลุงครับคือ จริงๆแล้วพรุ่งนี้ผมว่าคุณลุงก็น่าจะ ชวนคุณป้ามามาแอโรบิกด้วยไหมครับพ่อแม่ลูก ออกกำลังกายด้วยกันผมว่าดีนะครับแข็งแรงดี
นี่คิดว่าเป็นลูกผมเหรอครับ ไม่ใช่ครับ นี่เมียครับ โอ้ นี่คิดว่าเป็นลูกเลยสิที่ ไม่น่าเรา ดูเอาอกเอาใจกันดีเหลือเกิน บอกแล้ว ว่ายังเตะปี๊บดังดีอยู่
ลุงครับ สภาพอย่างนี้ยังอีขี้อีขี้ไหวอยู่แล้วครับ
ไหวไหมครับ เราไปอาบน้ำนะเด้อ เหนื่อยเต็มทน
สวัสดีนะคะคุณลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขออนุญาต
แล้วเจอกันนะคะ
กระโดดตบแกยังหอบแกเอาแรงที่ไหนไปอีขี้ อ๋อเหรอ น้องต่อคะ
อะไร
เดี๋ยวพี่จะไปตลาดฝากซื้อแห้วไหมถ้าทางอยากกิน
ไม่เป็นไรพี่ช่วงนี้กินบ่อยแล้ววะ เฮ้ยกูว่าปีนี้กูชงชัวร์เลยวะ ชัวร์ตลอด เป็นไรวะเนี่ย
ดีแล้วล่ะ
นี่ผมว่านะครับพี่น้องครับ ลุงเนี่ยต้องมีของดีแน่ๆไม่งั้นจะไม่ได้เมียดึกขนาดนี้หรอก
อะไรอ่ะ
นกแมวมั้ง